โครงการยกระดับศักยภาพบุคลากร เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงาน ตำแหน่งลูกจ้างประจำ และนักการภารโรง ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 2 กิจกรรมร่วมพัฒนาสถานศึกษา 1 อำเภอ 1 โรงเรียน ณ โรงเรียนบ้านกรูด ตำบลช้างทอง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา วันพฤหัสบดีที่ 1 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ในการประชุมสมาคม ผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมกับสมาคมครู และบุคลากรทางการศึกษา และคณะนักการภารโรง ขุนพลมือขวา ของผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ในวันจันทร์ที่ 8 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านหนองยาง ที่ประชุมได้มีมติให้โรงเรียนบ้านกรูด เป็นจุดคิกออฟ นักการประสานใจ รวมพลทำความดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 กิจกรรมพัฒนาสถานศึกษา 1 อำเภอ 1 โรงเรียน เนื่องจากสภาพอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านกรูด มีความจำเป็นเร่งด่วนในการปรับปรุงให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมคิกออฟ นักการประสานใจ รวมพลทำความดี ร่วมพัฒนาสถานศึกษา 1 อำเภอ 1 โรงเรียน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ครั้งที่ 1 ดำเนินกิจกรรมณโรงเรียนบ้านกรูด ตำบลช้างทอง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 1 สิงหาคม 2567 โดยได้รับเกียรติจากนายประสิทธิ์เดชครอง นายกสมาคม ผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เป็นประธานในพิธี มีนายเชยชวนงูเหลือม ประธานลูกจ้างประจำ และนักการภารโรง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ กล่าวรายงานดำเนินกิจกรรม โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์การดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. เพื่อให้นักการภารโรงทุกโรงเรียนได้รู้จักกันและสร้างเครือข่ายในการพัฒนาร่วมกัน 2. เพื่อให้นักการภารโรงได้ใช้ศักยภาพของตนเอง ในการร่วมพัฒนาโรงเรียนที่มีความจำเป็น กิจกรรมในการพัฒนาได้แก่ การทาสีอาคารเรียนบริเวณภายนอกทั้งหลัง ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุน การจัดซื้อสีจากโรงเรียนบ้านกรูด งบประมาณสนับสนุนอาหารกลางวัน อาหารสรุปงาน จากคณะผู้บริหารในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ในระหว่างการดำเนินกิจกรรมขุนพลมือขวา ต่างรวมพลังกับผู้บริหารสถานศึกษา ในการทำงาน และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงาน ให้ทีมงานต่างโรงเรียนนำไปประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร และคณะทำงานได้รับขวัญกำลังใจอย่างดียิ่ง จากนายนิมิตร ฤทธิ์ไทยสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 2 และคณะที่ได้เยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมทั้งร่วมลงมือพัฒนา ขอขอบคุณ ดร.นายนาตันเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายุคใหม่ ที่มีแนวคิดให้ขุนพลมือขวาของทุกโรงเรียน ได้มีโอกาสสร้างเครือข่าย ในการร่วมพัฒนาและได้ใช้ศักยภาพของตนเอง ในการสร้างสรรค์สิ่งดีงาม เพื่อองค์กรและสังคม Kick Off นักการประสานใจครั้งที่ 1 ขุนพลมือขวาได้เครือข่าย ผู้บริหารมีคู่คิดในการพัฒนา ผู้เรียนมีอาคารเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ความดีเริ่มได้ที่ตัวเรา จงจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน